เริ่มบันทึกแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดไมค์ทุกคนก่อนนะ อ่ะ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำ อ่ะ เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร เรามาดูกัน เดี๋ยวครูเขียนความหมายไว้ก่อนนะ เศษส่วนอย่างต่ำคือ เศษส่วนที่ ไม่มี เลขไหน หาร ได้ ทั้งเศษและส่วน พร้อมกัน อีกแล้ว วงเล็บนอกจากหนึ่ง ความหมายยาวนิดนึงนะ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษส่วนที่ไม่มีเลขไหนหารได้ทั้งเศษและส่วนพร้อมกันอีกแล้วนอกจากหนึ่ง เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ ตัวอย่างแรกนะ บางทีอ่าน ความหมายของมันแล้วอาจจะยังงงนะครับ เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะครับ ตัวอย่างหนึ่งคุณครูเอาเศษ สี่ส่วนสามสิบสอง อ่ะ ทีนี้คุณครูก็จะถามก่อนว่าเศษสี่ส่วนสามสิบสองเนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ก็หมายความว่ามันมีตัวไหนไหมที่หารได้ทั้งสี่และสามสิบสองพร้อมกันเลขเดียวกัน ทีนี้
มี
อ่ะ ถ้าเราคิดไม่ออกให้เราดูสูตรคูณนะครับ ที่คุณครูให้เตรียมสูตรคูณนะ
สี่แปด
มี เอ่อ มีสูตรคูณแม่ไหนที่ มีคำตอบทั้งสี่ทั้งสามสิบสองในแม่เดียวกัน
แม่สี่
แม่สี่ครับ
แม่สี่ค่ะ
แม่อะไรครับ
แม่สี่ค่ะ
แม่สี่เนาะ เออ นี่แหละเลยให้เตรียมสูตรคูณนะครับ แม่สี่มันมีทั้งสี่และสามสิบสองถูกไหม เพราะฉะนั้น
ใช่
ใช่ครับ
มันจะหารสี่ได้ทั้งสองตัวพร้อมกันนะครับ เออ หาร สี่ได้ทั้งสองตัวพร้อมกัน ทีนี้เราก็เอาแต่ละตัวหารเลยบนหารบนล่างหารล่างนะครับ สี่อะไรได้สี่
หนึ่งสวัสดีค่ะ
หนึ่ง
สวัสดีครับ สี่หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็สี่อะไรได้สามสิบสอง
สี่แปด
แปดแปดครับ
สี่แปด
แปดค่ะ
นี่ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนแปด แบบนี้ทันไหม
ฮะทำอย่างนี้เลยเหรอครู
ทันไหม ทันไหม แบบนี้เลยแค่นี้เอง
ง่ายจัง
ใช่ เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะตอบตรงนี้นะ เรายังไม่ตอบนะ
พัน
เราต้องเช็คตรงที่เราคิดอีกทีหนึ่งนะครับ มี <coughs> แม่ไหนมีทั้งหนึ่งทั้งแปดอีกไหม มีแม่ไหนตอบทั้งหนึ่งทั้งแปด มีแม่อะไรแม่อะไร
หนึ่งทั้งแปดเหรอ
มีไหม ลองดูสูตรคูณสิ
แม่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ยครู
เออ มันมีแต่แม่หนึ่งใช่ไหม แต่ว่าคุณครูบอกไว้แล้วว่า มันต้องนอกจากแม่อะไรนี่ นอกจากแม่หนึ่งเท่านั้น ถ้าเป็นแม่หนึ่ง เราหารออกมามันก็กลับมาเป็นเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่าเศษสี่ส่วนสามสิบสองเนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ เอ้ย เศษสี่ส่วนสามสิบสองเนี่ย เศษส่วนอย่างต่ำเราจะหาได้เป็นเศษหนึ่งส่วนแปด แค่นี้เสร็จแล้ว ง่ายไหม
ก็ง่ายอะครู
เออ แค่นี้เอง
แต่การบ้านมีหน้าเดียวก็พอนะ
เออ อ่ะดูก่อนดูก่อน เออ อย่าเพิ่งถึงการบ้าน ครูทวนหลักการอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เวลาเราจะดูว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหม เราต้องดูว่ามันมีสูตรคูณแม่ไหนไหมที่มีคำตอบมันทั้งสองตัวอยู่ ถ้ายังมีอยู่ให้เราเอามาหารนะครับ ก็คือท่องสูตรคูณนั่นเองนะ พอท่องออกมาเสร็จเราก็ตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันไม่มีแล้ว ก็แปลว่ามันไม่มีเลขไหนและที่หารได้ก็แปลว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว โอเคไหมนะครับ อ่าลองดูตัวอย่างสอง
โอเคครับ
ครับ เศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบอ่ะยี่สิบสี่ส่วนสามสิบมีสูตรคูณแม่ไหน ที่ตอบได้ทั้งยี่สิบสี่ทั้งสามสิบในแม่เดียวกันบ้าง หาสิเจอไหมสูตรคูณแม่ไหนที่ตอบทั้งยี่สิบสี่ทั้งสามสิบ
แม่สองครับ
สาม
แม่สิบสองสิบสอง
อ่ะมีมีแม่สองมีแม่สาม
แม่สามครับ
แม่สามค่ะ
โอเคอ่ะ
แม่สาม
แม่สามนะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ
แปดยี่สิบสี่
ยี่สิบ
ส่วนสามสิบหารถ้าเราเห็นว่าแม่สามมีก็หารสามเนาะ
สี่ หารสาม
ก็จะเท่ากับเหมือนเดิมท่องเลยสามอะไรได้ยี่สิบสี่
สามแปดยี่สิบสี่ค่ะ
สามแปดยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ข้างล่างสามอะไรได้สามสิบ
ไม่กว่าเหรอ
สิบ
สิบ
สามสิบเป็นสามสิบนะครับ โอเค ก็จะได้จากเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบกลายเป็นเศษแปดส่วนสิบทีนี้อย่าเพิ่งตอบเลย ถูกไหม เราต้องเช็คต่ออีกจนกว่ามันจะสุดนะครับแปดกับสิบยังมีแม่ไหนที่ได้ทั้งแปดทั้งสิบอีกไหม
แม่สองค่ะ
แม่สองนะครับ โอเค เราก็ต้องทำต่ออีกนะครับ หารสอง
สอง
หารสองอีก โอเคไหม
ครับเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่มีแล้วใช่ไหม
มา ใช่ เราต้องทำให้มันต่ำที่สุดจนกว่ามันจะไม่มีที่หารได้อีกแล้วนะครับสองอะไรได้แปด
สองอะไร
สี่ครับ
สอง ค่ะ
สี่ครับ แล้วก็ข้างล่างสองอะไรได้สิบ
ห้าฮะ
สองห้า
สองห้า
ห้าครับ
สิบ
สองห้าค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นทีนี้เราพิจารณาก่อนอย่าเพิ่งรีบตอบเศษสี่ส่วนห้า
ไม่มีแล้ว
มีแม่ไหนมีทั้งสี่ทั้งห้าอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่แม่อ่าไม่มีแล้วเพราะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ฉะนั้น
ค่ะ
แล้วฮะ
แล้วค่ะ
จากเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เศษสี่ส่วนห้า
เศษสี่
ส่วนห้า
ห้าส่วนห้าฮะ
โอเคแบบนี้ทำได้เนาะ อ่ะ
ได้ค่ะ
ทีนี้บางคนเอาข้อนี้เหมือนเดิมก่อนนะเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบนะครับ
ค่ะ
ครับ
บางคนไม่เห็นแม่สาม แต่ข้ามไปเห็นแม่หกเลยแม่หกก็มีทั้งยี่สิบสี่กับสามสิบเปล่าลองดูสิ
มีค่ะ
มี
เออ
มี
ครับ
ถูกไหม
นี่ครับ
เอครับ
ถ้าบางคนไปเห็นแม่หกก่อนถูกไหม ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับมาลองดูกันหกอะไรได้ยี่สิบสี่
สี่ยี่สิบสี่ครับ
หกสี่ค่ะ
แล้วก็หกอะไรได้สามสิบ
หกห้า
ห้า ค่ะ
เห็นไหมว่ามันตอบเท่ากันเลย เพราะฉะนั้น
เห็นค่ะ
เรา ถ้าเราพิจารณาเห็นแม่ที่ใหญ่กว่านะครับอย่างเช่นแม่หกเนี่ยมันก็จะเร็วกว่า แต่ว่าก็ไม่ผิดทั้งสองวิธีนะครับเราจะทำกี่รอบก็ได้เพื่อให้มันต่ำนะครับแต่ว่า
แมวกินทั้งหมด
ถ้าเราไปเห็นเลขเยอะมันก็จะทำเร็วขึ้นโอเคไหมเห็นความแตกต่างไหม
ค่ะ
เออโอเค อ่ะทีนี้จะลองให้เราทำเองสองข้อ นะครับเดี๋ยวครูจะดูว่า คำตอบจะได้เท่าไหร่นะ ตัวอย่างสาม เอา เท่าไหร่ดีเท่านี้แล้วกัน ปึ๊บแล้วก็ตัวอย่างสี่ อุ้ยเสียงรถใครแรงมากเลยนั้น เออปิดไมค์ก่อนนะเมื่อกี้เสียงรถแรงเกิน แล้วก็ อืม โอเค อ่ะลองดูครับสองข้อเสร็จแล้วบอกครูนะ ว่ามันทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่าไหร่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับโอเคเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเฉลยนะ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
ครับ
ครับ เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ ค่อยๆทำได้นะ คนที่ยังไม่เสร็จนะครับ สองข้อนะ ลองเอากระดาษขึ้นมาเขียนเล็กๆน้อยๆนะ เออ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ โอเคนะ ส่วนใหญ่น่าจะเสร็จแล้วเนาะ มีใครทำอยู่ไหม บอกคุณครูได้นะ ถ้ายังทำอยู่
พร้อมครับ
โอเค โอเค ได้ครับ รอได้ เออ
โอเคเสร็จแล้วครับ
ครับ โอเคนะ ส่วนใหญ่น่าจะเสร็จแล้วนะครับ มาดูตัวอย่างสามกันเลยนะครับ เหมือนเดิมเราพิจารณา สี่สิบสอง กับ หกสิบ มีสูตรคูณแม่ไหนมีทั้ง สี่สิบสอง และ หกสิบ บ้าง
หก
เราเจอแม่ไหนกัน
หก แม่หก
แม่หกครับ
แม่หกนะครับ โอเค
แม่หกค่ะ
มาแล้วก็หารด้วยหก
แม่
กับ หก นะครับ หกอะไรได้ สี่สิบสอง
เจ็ดครับเจ็ดค่ะ
หก เจ็ดสี่สิบสอง
เจ็ดครับ
นะครับแล้วก็ข้างล่าง
เจ็ดครับ
หกอะไรได้ หกสิบ
เจ็ด
สิบครับ
หกสิบเป็นหกสิบนะครับเรียบร้อยแล้วเจ็ดกับสิบเนี่ยมีแม่ไหนมีทั้งเจ็ดทั้งสิบอีกไหม
ครับ ไม่มีแล้วครับ
ที่เราดู ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เศษสี่สิบสองส่วนหกสิบเนี่ยหาเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เศษเจ็ดส่วนสิบ
ส่วนสิบ
โอเคนะครับต่อไป ข้อตัวอย่าง สี่ ยี่สิบห้ากับห้าสิบ แม่ไหนดียี่สิบห้ากับห้าสิบ
แม่ห้าครับ
ห้า ครับ
ห้า
ห้านะครับ
ห้าค่ะ ห้าครับ
หารห้า อ่ะ ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า
ห้าห้า
ห้า ห้า
ห้าห้ายี่สิบห้านะครับแล้วก็ห้า อะไรห้าสิบ
ห้า
ห้าสิบครับ
ค่ะ
ห้าสิบเป็นห้าสิบนะครับ ทีนี้
ห้าสิบเป็นห้าสิบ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 
ได้ยัง ตอบเลยเปล่าตอบเลยเปล่า
ยังค่ะ
แปดเลย
ยังยัง
ยัง
ยังครับ
ครับ
ยังครับเออบางคนตอบเลยบางคนลืมเช็คอีกรอบหนึ่งแม่อะไรมีทั้งห้าทั้งสิบอีกไหม
ยังค่ะ แม่ห้าค่ะค่ะ
แม่ห้า
ก็
ไม่ห้า
ครับ
คือแม่ห้า
ห้าค่ะ
เอ้ยเอ้ยห้าสิบห้าสิบ
อีกรอบหนึ่ง เออ
ห้าสิบครับห้าสิบ
แม่สิบไม่มีห้าครับสิบหนึ่งก็สิบ
หารห้า
เราจะลืมไป
แล้วน่ะ เออ
ลืมไปพอดี
แต่ว่าแม่ห้ามีทั้งห้าทั้งสิบถูกไหมอ่ะอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวถ้า
ห้าอะไรได้ห้า
ไม่ได้ดิ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
ห้าหนึ่งห้านะครับแล้วก็
หนึ่งค่ะ
ห้าอะไรได้สิบ
สอง
ห้าสอง
สองสิบนะครับเออทีนี้เศษหนึ่งส่วนสองนี่ไม่มีอะไรแล้วที่มีทั้งหนึ่งทั้งสองเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
มี
เศษยี่สิบห้าส่วนห้าสิบนะครับเวลาเราทำอย่างต่ำก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วนสอง
เออ
ส่วนสองครับ
บางคนไปเผลอตอบเศษห้าส่วนสิบเลยนะครับไม่ได้ทำรอบสองนะเราต้องดูก่อนนะว่ามันได้สองรอบหรือเปล่าสามรอบหรือเปล่านะครับ บางข้อจะได้หลายรอบเลยมาเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
ไม่ได้ทำอะไร
ต่อไป
อยู่ครบ
เคลียร์หน้านี้เลยนะ ลองดูตัวอย่างที่ห้าสุดท้ายแล้ว ถ้าหากว่า เลขมันเยอะมากๆกว่าสูตรคูณล่ะ จะทำยังไงดีนะครับ
ก็คือ สี่กว่าแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวอาจารย์นั่งดูลงแป๊บนึง
ก็ตั้งหารครับ
อ่ะ
อาหารมา อาหารก็คือถ้าฟังมันก็จะไป
เศษ สองร้อยห้าสิบหก
ที่ประชุม
ที่บ้านใครเปิดทีวีดังขออนุญาตปิดก่อนนะแป๊บนึงนะเออ เศษสองร้อยห้าสิบหกส่วนห้าร้อยสิบสองนะครับทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราสูตรคูณเราไม่ถึงหลักร้อยสองร้อยห้าร้อยอยู่แล้วถูกไหม ทีนี้เวลาเราจะลอง พิจารณาข้อนี้นะครับ ให้เราลองดูก่อนว่ามันลงท้าย ด้วย แม่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอย่างเช่นอันนี้จะเห็นว่า ขอเปลี่ยนสีหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับ เศษลงท้ายด้วยเลขหกถูกไหม แล้วก็ ส่วนลงท้ายด้วยเลขสองนะครับถ้า ตัวเลขมันลงท้ายด้วยศูนย์ สอง สี่ หก แปด ดูนะ ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์ สอง สี่ หก แปด มันจะหารสองได้แน่นอน โอเคไหม ทันเปล่าทันเปล่า เพราะฉะนั้น
ทันทันครับ
มันจะหารสองได้แม่สองจะลงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบหก ส่วนห้าร้อยสิบสองเนี่ย ถ้าเราคิดไม่ออกเราดูตัวหลังแล้ว มันลงเป็นเลขคู่แบบนี้ ให้เราเริ่มต้นด้วยการหารสองก่อน โอเคไหม เออ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าสองเท่าไหร่ได้ทั้งหมดนี้ใช่ไหม ก็ต้องตั้งหารนะครับ เออ สองร้อยห้าสิบหก หารด้วยสอง มาทบทวนการหารจากเทอมหนึ่งหน่อย <coughs> หารไปทีละตัวเนาะ สองอะไรได้สอง
สองหนึ่งสองครับ
สองหนึ่งสอง
หนึ่งสองนะหนึ่งใส่ข้างบน
สองหนึ่งสองครับ
สองใส่ข้างล่างแล้วก็ทำอะไรกัน
สอง ข้างล่างลบกันเหลือ
จำได้เปล่า
ลบกัน
ศูนย์ครับ
ลบกันเหลือ
เหลือ
ลบ
ศูนย์ลบ
ศูนย์
กัน
เสร็จแล้ว
ดึงห้าลงมาครับ
ดึง
ห้าลงมาค่ะ
ห้า
สองอะไรได้ห้า
หนึ่งห้า
สองสองสี่ครับ
ไม่มีค่ะ
สองใกล้ที่สุดนะครับ สองสองได้ สี่ แล้วก็ลบกัน
สอง
สองสี่ค่ะ
ห้าลบสี่เหลือ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะครับ
หนึ่งครับ
แล้วก็ดึงตัวต่อไป
ค่ะ
หนึ่งหก
ลงมา กลายเป็นสิบหก สองอะไรได้สิบหก สองอะไรได้สิบหก
สอง
แปดครับ
สองแปดสิบหกค่ะ
สองแปดสิบหกนะครับ
สอง
ลบกันเหลือ
เหลือศูนย์
เหลือ
ศูนย์
ครับ
ศูนย์เออ
ครับ
ศูนย์ค่ะ
ไม่มีเศษอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สองกี่ครั้งได้สองร้อยห้าสิบหก
ลาย
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่ะ
ก็ส่วนข้างล่างก็ทำเหมือนกัน ห้าหนึ่งสอง โอเค <coughs> สองอะไรได้ห้า
เปิดไหน
สองสอง
สองสองสี่
สี่
สองสองได้สี่
ครับ
สี่ครับ
นะครับ ลบกันเหลือ
เหลือหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
เหลือหนึ่งลบเสร็จแล้วดึง
เหลือหนึ่งครับ
เป็นสิบเอ็ดสองอะไรได้
หนึ่งลงมา
ห้าสิบครับสอง
ใกล้สิบเอ็ด สองห้าได้
สองห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
สิบนะครับ
สองสิบ
ลบกันเหลือ
หนึ่ง
เหลือหนึ่ง
โอเคแล้วก็
หนึ่ง
ดึงสองลงมา
ดึงตัวต่อไปลงมา สองอะไรได้สิบสอง
สองหกครับ
หกสิบสองครับ
สองหกนะครับ โอเค ใครที่ยังไม่คล่องหารต้องไปฝึกนะ เพราะว่าเราต้องใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสองอะไรได้ กี่ครั้งได้สองร้อยสิบห้า เอ้ย ห้าร้อยสิบสอง เออ ผิดละ
สองร้อยห้าสิบหก
สองร้อยห้าสิบหก
สองเออสองร้อยห้าสิบหกครั้งนะครับ
สองร้อยห้าสิบหก
ทีนี้เราก็ยังรู้สึกว่ามันเยอะอยู่ถูกไหม น่าจะยังไม่ต่ำหรอกนะ
ใช่ใช่
ครับ
มันลงท้ายด้วยเลขคู่อีกไหมเนี่ย
ใช้แม่สอง
ดูสิ
หารสอง
ลงท้ายด้วยเลขคู่อีกแล้ว เพราะฉะนั้นมันหารอะไรได้อีกแล้ว
หารสองครับ
มันตองมันตอง
หารสองได้นะครับ
สอง
โอเค
เย็นเลย
เอาส่วนก่อนเลย สองอะไรได้สองร้อยห้าสิบหกนะ เราคิดไปแล้วนี่
ไปสองหนึ่งใช่ปะเอาเลือกเข้าไป
กี่ครั้ง คุณคุณไหมว่าเราคิดไปแล้ว สองร้อยห้าสิบหกหารสองได้เท่าไหร่
ดูเสร็จแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดนะครับ
หนึ่งร้อย
เออ ทีนี้ตัวบนเราก็มาคิดใหม่นะครับ เพราะเรายังไม่เคยหารเลย สองอะไรได้ร้อยยี่สิบแปดนะ สองอะไรได้หนึ่งมีไหม
ไม่มีใส่ศูนย์ครับ
สอง
ไม่มีนะครับ เติมศูนย์นะ แล้วก็ตัวต่อไปมาช่วยกันเป็นสิบสอง สองอะไรได้สิบสอง
หกครับ
สองหกนะครับ
ครับ
สิบสองลบกันเหลือ
สิบสอง ศูนย์ครับ
เหลือศูนย์
ศูนย์นะ แล้วก็ดึง
ดึงแปดลง
แปดลงมา สองอะไรได้แปด
ดึงแปดลงมา
สองสี่แปดครับ
แปดค่ะ
สองสี่ครับ
สองสี่แปดนะครับ โอเค แปดลบกันเหลือศูนย์พอดี ก็เป็นสองอะไรได้ร้อยยี่สิบแปด
หกสิบสี่สองหกสิบ
ครับ
สอง
สี่
สิบสี่ครับ
คูณหกสิบสี่นะครับ
สี่ครับ
โอเค ทีนี้ เหมือนเดิม เรามาดูอีก แม่อะไรได้อีกแน่เลยแน่นอน
แม่สองครับ
แม่สองได้อีกนะครับเพราะมันลงด้วย
แม่สอง
ค่ะ
เลขคู่นะ นี่เห็นไหมลงด้วยสี่กับลงด้วยแปดนะ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ ร้อยยี่สิบแปดเราคิดไปแล้ว สองอะไรได้ร้อยยี่สิบแปดนะ
หกสิบสี่ครับ
กี่ครั้งหกสิบสี่นะครับ แล้วก็ข้างบนเหมือนเดิมแล้วก็คิดก่อนนะ สองอะไรได้หกสิบสี่ สองอะไรได้หก
สามครับ
สองสามนะครับ
สองสามหก
หกลบกันเหลือศูนย์ ดึงสี่ลงมา สองอะไรได้สี่
สองสี่ค่ะ
สอง สองสอง
สอง
สองสองสี่นะครับ
ครับ
ลบกันเหลือศูนย์พอดี เพราะฉะนั้นสองอะไรได้หกสิบสี่นะครับ
สามสิบสองครับ
สามสิบ
สามสิบสอง
สอง
สอง
ครับ
สองค่ะ
โอเค มา คิดว่าต่ำหรือยัง สามสิบสอง ส่วนหกสิบสี่
ยังไม่จบ
ครับยัง
ยัง
ยัง
ครับ
ไม่ต่ำนะครับ
ค่ะ ยังค่ะ
ทีนี้ เลขเริ่มน้อยแล้ว
ยังค่ะ
เรา ไม่ต้องดูแม่สองแล้ว เราดูสูตรคูณได้แล้วล่ะ เพราะว่าเลขเริ่มน้อยแล้ว แม่ไหนมีทั้งสามสองและหกสิบสี่ อ่า ลองดูสิ
แม่สี่ แม่สี่ครับ
แม่สี่ ถูกไหม มีแม่ไหนอีกไหม ลองดูเลยไปหน่อยสิ
แม่แปดค่ะ
แม่ แม่แปด
แม่แปด
ถูกไหมครับ เออ มา เพราะฉะนั้นเราจะเอาแม่แปดเลยนะ จะได้เร็วนะครับ จริงๆ ถ้าใครคิดไม่ออกว่าเป็นแม่แปดนะ
ครับ
เราก็จะเห็นว่ามันยังลงด้วยเลขคู่อยู่ใช่ไหม เราก็ใช้แม่สองอีกไปเรื่อยๆก็ได้นะ เออ แต่ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเป็นแม่แปดนะ เราข้ามมาแม่แปดเลยนะครับ แปดอะไรได้สามที่สอง
แปด
แปดสี่ครับ
สี่
แปดสี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แปดอะไรได้หกสิบสี่
แปดสี่ สองครับ
แปดแปด
แปด
แปดแปดหกสิบสี่นะครับ
แปด
แปดหกสี่ครับ
จบยังเนี่ย เลขน้อยแล้วนี่ ยังได้อีกไหม
จบแล้วครับ
ยังได้
ยังยังได้
ยาก
ค่ะ
อีกค่ะ
ยังได้อีก
ได้
ได้อีกค่ะ
แม่อะไรมีทั้งสี่ทั้งแปด
แม่สี่ครับ
แม่สองค่ะ
แม่ แม่สองก็มี
แม่
แล้วก็
แม่สอง
สอง
แม่อะไรอีก
ค่ะ
แม่สี่
แม่สี่ครับ
แม่สี่ก็มีนะครับ
แม่สี่
โอเค เราข้ามไปแม่สี่เลยนะ มา สี่อะไรได้สี่
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสี่แล้วก็สี่อะไรได้แปด
ค่ะครับ
สองแปด
สอง
แปดนะครับ
ค่ะ
เศษหนึ่งส่วนสองมีต่ออีกไหม
ไม่มีแล้วมี
ครับ
ไม่ต่อแล้วนะครับโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสองร้อยห้าสิบหกส่วนห้าร้อยสองเนี่ยทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะตอบเท่าไหร่
แล้วค่ะ
เท่านั้นเอง ตอบ ต่ำแล้วเป็นเศษหนึ่งส่วนสองเท่านั้นเองนะครับทีนี้ลองเออคุณครูลองให้ดูข้อที่เลขเยอะนิดนึงนะเผื่อจะเผื่อไปเจอแล้วจะได้ไม่งงนะครับ
เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วน
ให้เราดูถ้าตัวหลังมันเป็นเลขคู่อยู่ให้เราค่อยๆเอาสองหารลงมาได้เรื่อยๆนะครับถ้ามันยังเป็นเลขคู่อยู่นะเสร็จแล้วพอเลขน้อยแล้วเราก็ค่อยดูสูตรคูณเหมือนที่เราเคยทำโอเคไหม
ครับครับ
โอเคถ้าใครยังงงนะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะครับทั้งตัวอย่างสี่ตัวอย่างแรกที่เป็นเลขที่มีสูตรคูณนะแล้วก็อันนี้ที่เลขเยอะหน่อยนะครับโอเคทีนี้
ครับ
เขาบอกว่าไม่ให้ครูให้การบ้านนะ เพราะว่าการบ้านคณิตมีทุกวันเลยมีคนบ่นมานะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่การบ้านนะโอเค ไม่ใช่ใช่ การบ้าน แปลว่าเวลาทำแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปส่งก็ได้นะครับหรือว่าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะโอเคไหมเออ
แบบฝึกหัดหรือเปล่าครับ
เออเขาไม่ให้เรียกว่าการบ้านนะเราจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะโอเค อยู่หน้าไหนหาก่อน
เพื่อนฟอร์ม
เออ
นั่นแหละใครอยากทำก็ทำนะครับใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะครับ ในส่วนยังต่ำอยู่หน้าไหนวะ
ผมแต่ผมจะทำ
โอ้ยเสียงรถบ้านใครแรงมากเลย เศษส่วนยังต่ำอยู่หน้า
คุณครูครับ
สิบสามครับอะไรนะ ว่าไงจ๊ะ
ไม่ต้องถ่ายรูปส่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าครูให้การบ้านนะเออเขาบอกว่าการบ้านเยอะน่ะคณิตมันการบ้านเยอะเหรอ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ครั้ง ครั้งละหน้าหนึ่งเอง
ก็แค่เนี้ยสองเนี่ย
โอเค
ไม่เยอะค่ะ
ไม่ใช่การบ้านนะครับหน้า สิบสาม ข้างล่างขั้นสิบสามข้อห้าใหญ่นะ ข้อห้าใหญ่นะครับใครมีแบบฝึกหัดลองเอามาดู ข้อห้าใหญ่นะที่
คนมีหมด
เขาบอกว่าทำเศษส่วนต่อไปนี้ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเห็นเปล่า
ครับ
เห็นครับ
ครับ
โอเคครับไม่ใช่การบ้านนะเวลาใครถามบอกว่าไม่มีการบ้านนะคณิตโอเคไหมเออ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
มีหกข้อนะครับ หน้าสิบสามข้อห้าใหญ่ ใครจะยังไม่ทำก็พับไปเลย หรือใครจะนั่งทำเลยก็ได้ มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ในชั่วโมงแรกนะครับ โอเคตามนี้
ครับ
ใครมีอะไรสงสัยไหม ตอนนี้อยู่กันครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ ใครที่ยังงงขั้นตอนนะครับ ให้ลองย้อนดูย้อนหลังได้นะ เดี๋ยวครูอัพคลิปขึ้นให้นะครับ โอเค
ครับ
Stop share แล้วก็หยุด record